วิธีสมัครตอน TRXTRON.ONL นะฮะ ช่องนี้ให้กรอกเลขภาษาอังกฤษเป็น user name ของเรานะครับ รหัสผ่านนะครับให้เราตั้งเองเนาะแล้วก็รหัสแนะนำเนี่ยมันจะมีโชว์อยู่แล้วถ้าสำหรับรับลิงก์มาจากเพื่อนของเรานะเบอร์มือถือนะ เท่าที่รับทราบมาก็คือมั่วก็ได้อีเมลก็เป็นอีเมลสำรองก็จะดีนะครับไม่มีไม่มีอีเมลสำรองก็อีเมลจริงได้ไม่เป็นไรแล้วก็กดลงทะเบียนนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะฮะก็เราก็จะเข้าสู่ระบบ เมื่อเราเข้าสู่ระบบก็จะมาหน้านี้นะเราสามารถเปลี่ยนเป็นภาษาไทยตรงนี้ได้นะครับ อ่าก็จะเด้งขึ้นมา ทุนเบื้องต้นหนึ่งหมื่นนะฮะ แต่เราไม่สามารถถอนอะไรได้ไม่สามารถขุดอะไรได้นะครับ เอ่อมันก็เราต้องเติมนะเราต้องเติมเนาะ ให้เราไปที่เมนูฝากเงินนะครับ ให้เราเลือกตัวนี้นะครับ โอนเข้าบัญชีพื้นฐานนะครับ โปรโมชั่นยังไม่แนะนำนะ การลงทุนพวกนี้มีความเสี่ยงนะครับ เราจะมีรายได้ตามนี้นะเมื่อเราเติมไป สิบ ที เอ็กซ์ ขั้นต่ำนะถึง หนึ่งหมื่น ที เอ็กซ์ เราจะได้รับ รายได้ประมาณสี่ทุ่มนะฮะอันนี้เขาสิบเอ็ดนเนี่ยสิบเอ็ดนคือห้าทุ่มของประเทศสิงคโปร์นะแต่เวลาบ้านเรามันจะเร็วกว่านะครับ ก็สิบถึงสิบเอ็ดหมายความว่าถ้าเราสมัครตอนนี้เราก็นับไปยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับตอนนี้บ่ายโมงตรงอีกบ่ายโมงตรงพรุ่งนี้เราก็สามารถถอนได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถอนได้ทุกวันนะ สิบ แล้วจากนั้นนะครับ ก็จะมีรายได้ตรงนี้ในการโชว์รางวัลคำเชิญนะอ่ะเดี๋ยวพอพาไปเติมเงินก่อนเนาะ หน้านี้นะครับเมื่อเรา จะดูรายได้ของเราเมื่อครบยี่สิบสี่ชั่วโมงมันจะมีคำว่ารับขึ้นตรงนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้เราไปโอนเงินเข้ากระเป๋ากันนะครับ เงินฝากนะที่บอกให้ตรงนี้นะครับเมื่อเราคลิกเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับให้เรามาเลือก TRX นะฮะ สำหรับใครที่อยากจะลองทดสอบเหรียญอื่นๆก็ไม่ว่ากันนะแต่คลิปนี้ขอแนะนำเป็น TRX นะครับมันก็จะมีเลขกระเป๋าขึ้นมาเราก็คัดลอกสำเนาแล้วก็ไปเปิดตอนลิงก์ของเรานะครับ จากนั้นก็มา ลงทุนเท่าไหร่สมมุติว่าผมจะลงทุนหนึ่งร้อย TRX นะครับ เราก็ใส่จำนวนหนึ่งร้อยนะฮะ มีค่าธรรมเนียมด้วยเนาะเพราะเนื่องจากเป็นกระเป๋าใหม่นะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง นะฮะ ถ้าเหรียญเราไม่พอเราก็จะ มันก็จะไม่สามารถโอนได้เนาะ อ่าเราก็กด confirm ไปนะครับ กด confirm ในการโอนเหรียญนะครับ รอสักครู่นะฮะ เมื่อเรา success แล้วเนาะเราก็กลับไปที่แอปที่เราสมัครเมื่อสักครู่นะ ให้เรามากดตรงนี้นะครับ กดตรงนี้เนาะ แล้วก็ส่งเรียบร้อยนะครับ การส่งเสริมผลโปรดรอจนกว่ายอดเงินจะเปลี่ยนแปลงนะครับอ่านี่นะครับเมื่อกี้มีอยู่ หนึ่งหมื่น TRX เนาะตอนนี้ก็เข้ามาแล้วเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน TRX นะครับอ่าคราวนี้เราก็มาที่เมนูตัวนี้นะครับ อ่ามันก็จะเริ่มทำงานนะครับ เวลาก็คือบ่ายอ่า สิบสี่จุดสิบเอ็ด ของทุกวันนะครับ เวลาสิงคโปร์ก็จะเดินเร็วกว่าเรานะครับ วันพรุ่งนี้ตอนนี้เวลาบ่ายโมงนะครับ ดูนาฬิกาตรงนี้นะครับบ่ายโมงสิบสองนาทีสิบสามนาทีนะฮะหมายความว่าเวลาเราจะเร็วกว่านะครับอ่าในวันพรุ่งนี้ตอนบ่ายโมงสิบเอ็ดผมก็มากดเคลมตรงนี้นะฮะหลังจากเราเคลมเสร็จเราก็กดถอนเหรียญได้นะครับ เราจะไปดูการถอนเหรียญตรงไหน ก็กลับมาหน้าแรกอีกครั้งหนึ่งนะฮะไปที่เมนู ถอนเหรียญนะครับ จำนวนยอดที่จะถอนได้จะมาโชว์ตรงนี้นะครับ โอเคนะฮะก็ สำหรับคลิปการถอนเหรียญผมก็ทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคลิปการสมัครเนาะ แล้วก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ